ฟินาเล่ก็จะนึกถึง การแต่งงาน การถ่ายรูปที่จะออกมาในแนว luxury เพราะจากการดูโปรไฟล์มานะคะ ดูเพจมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า คนที่มาใช้บริการเนี่ย คือออกไปแล้วดูรู้สึกว่ารูปออกมาทุกรูปอะค่ะ มีความ luxury มาก แล้วก็ เป๊ะเป๊ะกับชุดที่ใส่เหมาะกับ คนที่มาลองจริงๆค่ะ ก็คือทุกคนไม่ใช่ว่าได้ชุดเดียวกัน และจะออกมาสวยเหมือนกัน พี่ปาก็จะเป็นคนคัดให้เลือกให้ เจ้าหน้าที่ก็จะช่วยกันทั้งแต่งหน้าทำผมถ่ายรูป ซึ่ง คือเรามองตอนแรกมองว่าแพงนะคะ แต่ว่าเมื่อลงมือถ่ายรูปจริงๆเนี่ย การทำงานทุกขั้นตอนเนี่ยไม่มีผ่านเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สวยจริงเขาไม่ให้ผ่านแม้แต่การจัดชุดค่ะ ชุดถ่ายรูปชายกระโปรงต้องเป็นยังไงชายเสื้อแขนต้องเป็นยังไงเราต้องเป๊ะหลุดไม่ได้เลยเพราะเขาไม่ปล่อยจ้ะเพราะฉะนั้นพอรูปออกมาทุกรูปเนี่ยตั้งใจเลือกน้อยค่ะแต่ได้กลับไปนี่ <laughs> เต็มที่เลยค่ะจ้ะขอบคุณมากค่ะจ้ะใครที่มีโครงการนะคะ แต่งงานหรือจะแต่งชุดสวยๆอะไรถ่ายรูปก็แล้วแต่นึกถึงที่นี่ค่ะเพราะว่าชุดทุกชุดนะ ยืนยันได้เลยนะคะว่าเป็นชุดที่สวยจริงๆเพราะนัทได้เลือกหลายชุดมากค่ะกับความหรูหราความเนียบของการตัดเย็บแล้วก็มีทุกแบบให้เราเลือกให้เหมาะกับเราทุกคนจริงๆที่สามารถเดินเข้ามาแล้วก็ออกไปแบบว่ายิ้มได้โดยที่ว่า ยอมจ่ายตังค์ด้วยมูลค่าของราคาชุดราคาแพ็กเกจก็ตามแต่ว่าเราจะไม่ไปที่อื่นอีกแล้วจ้ะแล้วเราก็จะนึกถึงที่นี่แล้วก็จะแนะนำต่อไปเรื่อยๆค่ะว่าถ้าใครได้มีโปรเจกต์แต่งงานที่แรกขอให้มาที่นี่ก่อนค่ะฟินาเล่เลยอาจจะไปดูที่อื่นแต่น่าเชื่อว่าทุกคนถ้ามาที่นี่ที่แรกไม่ไปที่สองแล้วค่ะ
ถึงที่นี่นะคะ นึกถึงความหรู เวอร์อลังการนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ เรื่องของชุด เรื่องของบริการ ทุกอย่างดูเนี้ยบ ไม่ดีก็คือไม่ผ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างในนี้ ทุกอย่างจะต้อง ดีนะคะ แล้วก็ถ้า มีโอกาสที่รู้จักใครที่มีโครงการ อยากแต่งงานหรืออยากถ่ายรูปอย่างที่พี่น้าบอกนะคะ จะแนะนำที่นี่ เพราะว่าที่นี่มีครบ ทั้งเสื้อผ้า ทั้งเครื่องประดับ นะคะ ทั้งการถ่ายรูปทุกอย่าง ตากล้องทุกอย่างนะคะ พร้อม แม้กระทั่งบริการของเจ้าหน้าที่ที่นี่ คือบริการดีมากนะคะ พี่ๆเขาดูแลตั้งแต่ เราก้าวเข้ามานะคะ เขา support เราทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องดื่ม เรื่องของการบริการ เรื่องของอะไรทุกอย่างที่เขาดูแลเรา เขาไม่มีขาดตกบกพร่อง ต้องขอบคุณพี่ๆเขามากๆวันนี้ที่เขาให้ความเป็นกันเองแล้วก็ดูแลเรา เชื่อว่าถ้าใครเข้ามาที่นี่ พิเศษทุกคนนะคะ แล้วมั่นใจได้ว่าถ้าใครที่มีโครงการแล้วหมวยรู้จัก หมวยแนะนำที่นี่แน่นอนค่ะ เพราะดีจริงๆค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะคะภาษารัฐเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีบริษัทชื่นหทัยทนายความและบัญชีจ้ะ วันนี้ก็ได้เข้ามาฟินาเล่เพื่อมาซื้อแพ็กเกจที่นี่จ้ะเพราะว่าจะแต่งงานเมื่อครั้งแรกเลยที่เข้ามาเห็นตัวอาคารเขาแบบหรูหรามากเราคิดว่าต้องแพงมากแน่ๆก็เลยลองเข้ามาดูก่อนแต่ครั้งแรกเลยคิดว่าต้องแพงแน่เราซื้อไม่ได้เราเช่าไม่ได้แน่ๆเลยจ้ะแต่เมื่อพอได้เข้ามาคุยกับพี่ปาจ้ะเขาก็แนะนำใน ชุดที่เราควรจะใส่ว่าเป็นยังไงเพราะน่าจะเป็นงานกลางวันจ้ะพอได้ไป2ชุดซึ่งเป็นพอลองแล้วเนี่ย รู้สึกว่าไปที่อื่นไม่ได้แล้วจ้ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเครื่องประดับเพชรที่ติดกับชุดเนี่ยค่ะมันแบบ มันเป็นแวววาวมากเราก็เลยมีความรู้สึกว่าจากที่เราไปเคยดูจากที่อื่นมาก่อนหน้านี้อะค่ะทำให้เราเห็นความแตกต่างโดยชัดเจนเราก็เลยบอก แพงหน่อยแต่ก็ต้องบอกพี่ปาว่าเรามีงบประมาณนี้พี่ปาจะทำให้ยังไงได้บ้างพี่ปาก็เลือกชุดให้แต่ก็อยู่ในราคาที่เหมาะสมที่เราคิดแล้วก็มันเหมาะกับการลงทุนนะครั้งเดียวของเราที่เราจะ จัดงานขึ้นค่ะก็เลยคุยกับทางน้องสาวว่าเอาอันนี้แหละค่ะแพ็กเกจของพี่ปาแล้วก็เลยตกลงถ่ายรูปเลยจ้ะพอถ่ายรูปเสร็จนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ
เลือกไม่ถูกค่ะรูปสวย
<laughs> รูป เลือกไม่ถูกเลย
สวยทุกรูปค่ะใช่นะคะ
ใช่แล้วก็พี่ปาก็ บริการดีมากแนะนำดีมากค่ะเราก็เลยแบบรู้สึกประทับใจมาก ในบริการแล้วก็ การรับรองนะคะซึ่งมาที่นี่ได้รับการรับรองที่ดีแนะนำที่ดีแล้วก็ ดูแล้วมันแบบว่าเขาเรียกว่า luxury เลยอะค่ะหรือเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราออกไปนี่เราแบบ สวยเลิศเชิดหยิ่งออกไปได้เลยค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ปามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ วันนี้มาที่ฟินาเล่นะคะ มาเป็นเพื่อนพี่สาว ซึ่งจะแต่งงานในเร็ววันนี้นะคะ วันที่ 9 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะ ก็มาดู จองแพ็กเกจแล้วก็วันนี้ถ่ายรูปนะคะ ซึ่งบริการ สุดยอด ช่างแต่งหน้า น้องในร้านบริการนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ ของการบริการดีมาก เสื้อผ้า มีให้เลือกเยอะนะคะ หลากหลาย หลายสไตล์ มีหลากสีนะคะ มีทั้งชุดราตรี ชุดไทยนะคะ สวยทุกชุดนะคะ แล้วก็ ตัด ประณีตนะคะ ดูความเรียบร้อย โอเคมากนะคะ
อืม
แล้วมั่นใจได้ว่าถ้า ใครที่มีโครงการแล้วหมวยรู้จักหมวยแนะนำที่นี่แน่นอนค่ะ เพราะดีจริงๆค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
มาก
ขอบคุณ
ค่ะ
ปลื้มปริ่ม
ค่ะ
<laughs> ปลื้มปริ่มเป็นที่